วันนี้คลื่นซี้ดของเรานะครับต้องขอต้อนรับนะฮะปกติเราจะได้เจอกับเหล่าศิลปินนะครับวันนี้เราจะต้องขอต้อนรับเหล่าดารานักแสดงนะฮะจากภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าอยู่ในกระแสเลยนะฮะแล้วก็มีหลายคนที่เป็นแฟนคลับของภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ภาค สอง แล้วครับนะฮะวันนี้พวกเขามาพูดคุยกับเราที่คลื่น SEED ในช่วงของ SEED Block of Film นะครับต้องขอต้อนรับนะครับนักแสดงแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังสำคัญเลยผู้กำกับของเรานั่นเองนะฮะจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No สอง รักไม่รักอย่ากักเลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับอยากจะให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะฮะมุมนี้มุมนี้นี่คุณเคยเป็นอย่างดีผู้กำกับ เดี๋ยวให้นักแสดงแนะนำตัวก่อนเดี๋ยวค่อยผู้กำกับทีหลังฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเป้ยธนภัทรสรคุณค่ะ รับบทเป็นเป้ยค่ะ
ครับรับบทเป้ย
ค่ะ Mean Apittha Klaiud ค่ะรับบทเป็นแยมค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๊นา ศุภนาฏนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นคิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสุชาค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นพายค่ะ
ครับแล้วรับบท
สวัสดีค่ะสุรวดีวงศ์สมเพชรรับบทเป็นผู้กำกับ
โอ้โหอันนี้หน้าที่หลัก อันนี้เป็นคนพายเรือเป็นคนพายเรือเป็นหน้าที่หลักเลยหน้าที่เหนื่อยเลยนะครับเป็นไงบ้างครับได้ร่วมงานกับน้องๆครับผู้กำกับ
อ่าสนุกค่ะสนุกสนุกปนปวดหัว
ครับ ครับ
แล้วสนุกค่ะสนุกแล้วก็น้องๆเขาค่อนข้างรับผิดชอบดี
ครับ
ในเรื่องของการแสดงแล้วก็เรื่องของบท
อืมนะครับ
ผมอยากรู้มาก
ฮะ
กระแสตอบรับภาคแรก
ครับ
เห็นว่าไปโกอินเตอร์ถึงจีนไป
ฮะ
ไปดังที่จีนนะพี่ดอส
ครับ
ดังมากเป็นไงบ้างครับ
เยอะมาก
คุณออมสุชาครับเป็นไงบ้างครับ
จริงๆเคยร่วมงานกันเคยเล่นละครด้วยกัน
ครับ
ก็ก็ตั้งแต่ภาคแรกที่ออกไปตอนนี้ก็น่าจะประมาณสองปีแล้วอะค่ะ ก็เราสองคนรวมทั้งอาจจะมีผู้กำกับไปบ้างในบางครั้งก็
ครับ
อาจจะมีการไปโปรโมทหนังใน
อืม
ต่างประเทศ แล้วก็มี meeting กับแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับได้ข่าวที่นู่นนี่เขากรี๊ดมากเลยนะเหล่านักแสดงของ Yes or No เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างแฟนคลับที่นู่นน่ารักไหมฮะ
น่ารักค่ะคือเขาก็เหมือนต้อนรับเราดีแล้วเขาก็เหมือนติดตามผลงานของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
รักหนังชอบหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะครับอ่ะคนอื่นๆนะฮะเป็นไงบ้างกระแสหนังภาคแรกของเรา เป็นไงบ้าง
สวยสวยดีค่ะ
สวย
สวยสวยสวยตลอดคนนี้
ชยาสวย
ๆอืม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 มีแฟนคลับเยอะไหมเป้ย
มีมีเยอะมากค่ะ
ครับ
ก็จะมีจีนอินโด ฟิลิปปินส์น่ารักน่ารัก
โอ้แสดงว่านอกจากนอกจากจีนแล้วก็มีอีกหลายประเทศ
เขากวาดทั่วเอเชียเลย
นะครับ
ก็ดูหน้าหนูสีสวยขนาดนี้
เออ
ปล่อยเธอเถอะปล่อยเธอเถอะ
ปล่อยเธอไป
นะครับอยากอยากให้พูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ผู้กำกับเล่าก่อนดีกว่า
ปล่อยเธอไป
ค่ะ
ครับ
เอ่อภาคนี้จะเป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วนะคะ ก็คือภาคที่แล้วเนี่ยเราจะเล่าว่าเอ่อทำยังไงที่จะให้ตัวแสดงสองคนนี้ค่ะ คือพายกับคิมเปิดใจที่จะกล้ารักกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นภาคนี้เราจะเล่าว่าทำยังไงจะให้สองคนนี้เมื่อรักกันแล้ว รักษาความรักไว้ให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ให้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 มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหา มีอุปสรรค มีมีมือที่สามอะไรอย่างนี้เข้ามาพิสูจน์ว่าสองคนนี้ยังจะรักกันอยู่ไหม
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
น่ารัก
ครับผม
น่ารัก
อ่า
อย่าต้องไปดูครับ
ครับผมแล้วเป็นไงครับบทบาทแต่ละคนที่ได้รับเรารู้สึกว่ายากไหมกับกับกับบทที่เราเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะก็สำหรับติ๊นาก็ยากขึ้นค่ะจากภาคแรกเพราะว่าจะมีการพัฒนาของตัวละครในเรื่องของบทบาทหรือว่าแบบนิสัยของตัวละครนะคะ เพราะว่าระยะเวลามันก็ผ่านไปแบบ สามสี่ ปี
ครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องคิดทำการบ้านมากขึ้นนะคะ
ครับผม
เห็นว่าภาคนี้คนใหม่
ครับ
มีเข้ามาใหม่น้องมีน
อ่า
เป็นไงบ้างครับยากไหมครับ
เป็นไงบ้าง ครับ
ค่ะก็จริงๆบางบางอย่าง character แยมก็จะไม่ไม่ต่างจากตัวหนูมากนะ แต่ว่าจะมีบางอย่างที่เหมือนกันคือ ในแง่ของแยมเขาจะเป็นคนที่แบบว่า คืออย่างน้อยอ่ะเขาต้องแสดงให้คนภายนอกเห็นว่าโอ้เขาโอเคเขาไม่เป็นไร
ครับ
บางทีในใจบางอย่างอ่ะเขามีความรู้สึกที่เขาซ่อนแต่เขาไม่สามารถจะเปิดเผยออกมาได้ เออ
จริงเหรอ
เอ๊ะเคยมีประสบการณ์หรือเปล่า
ต้องไปดูนะ
เจ็บ เจ็บถึงตรงนี้ เจ็บถึงพุง
ต้องไปดูรอบสื่อเลย
ใช่แล้วครับ อยากตบไหมอยากตบนางเอกไหม
ไม่
ไม่
ต้องไปต้องไปดูว่าเออจะรู้ว่าอะไรเป็นยังไง
เอ๊ะไม่เคยไป
จะไปแย่งเข้ามา
ไปมาหลายรายการไม่เคยเจอคำถามนี้
จะไปแย่งเข้ามา
มันมาจาก inner มาจากข้างในจากข้างในรู้จักกันส่วนตัวหรือเปล่า
ดูผมดูจากผมดูจากโปสเตอร์แล้ว
อ่า
คนนี้ไปจับมือเขาอยู่
อ๋อ
กะแย่งแน่นอน
ต้องไปดูก่อนค่ะจะรู้ว่าเออเป็นยังไง
นั่นไงต้องดูต้องดู
ต้องดูแล้วต้องดูแล้ว
เออเออเออนะครับอ่ะน้องมีนเป็นนักแสดงหน้าใหม่ของภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วมีนักแสดงเพิ่มเติมไหมครับผู้กำกับ
ค่ะก็จะมีน้องอีกสองคนค่ะ ก็คือจะเป็นรับบทเป็นมีนากับเมษา ก็คือน้องเอ่อ
แวน
แวนกับเทวีค่ะ
ครับนะครับเป็นไงบ้างนักแสดงใหม่
ก็น่ารักดีค่ะน่ารักดีค่ะ แล้วก็มาทำให้เป็นเป็นเป็นสีสันขึ้นแล้วก็เพิ่มทำให้ทำให้ฝั่งฝั่งพายเนี่ยเขาดูแน่นขึ้น
ครับ ครับผม
เพราะว่าในภาคเนี้ยจะแยกกันสองฝั่งระหว่างฝั่งคิมกับฝั่งพาย
ครับ
คิมเนี่ยจะไปจังหวัดน่านส่วนพายเนี่ยเขาจะไปอยู่ทางจันทบุรี
ครับ อืม
ไปฝึกงานแยกกัน
ครับผมนะฮะ
ภาคนี้เขาโตแล้ว
ครับผมถามผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าเป็นไงบ้างยากง่ายไหมครับในการถ่ายทำ
ต้องบอกว่ายากมากเลยค่ะสำหรับภาคนี้เพราะว่าเนื่องจากเราจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เราต้องถ่ายในในระยะเวลาที่ที่กำหนดเอาไว้คือจะต้องสวยเท่าเนี้ย
ครับ
ของน่านเราก็ต้องถ่ายช่วงนี้
อืม
รวมถึงจันทบุรีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืมแล้วช่วงตอนไปถ่ายที่น่านช่วงนั้นเป็นแบบไฟไหม้ป่าค่ะ
ไฟไหม้ป่า
การถ่ายทำจะยากมาก
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็น smoke ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปน่านกะจะแบบว่าไปดูหมอกไปดูควัน
เป็นเอ่อเป็นไดไอซ์
ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ป่า
ไฟไหม้อยู่
หมดแล้วหมดหน้าแล้วหมดนี้ไป
เออเออ
ครับผม
นะครับเอาอยากดูแล้วล่ะผมเชื่อว่าแฟนคลับภาคแรกก็คงอยากดูภาคสอง
ครับ
นะครับหนังจะเข้าฉายเมื่อไหร่ฮะ
อ่าวันนี้นะคะ สิบสี่ เนี่ยเป็นรอบสื่อมวลชนแล้วก็เราเข้าฉายจริงๆคือวันที่
ครับ
สิบหก สิงหาค่ะ
อืม
วันพฤหัสนี้
นะครับผมอ่ะ
ติดตามเลย
ติดตามแล้วกัน
สุดท้าย
ให้นักแสดง
ให้นักแสดงฝากดีกว่า
ฝากเลยภาพยนตร์เรื่องนี้ Yes or No สอง ครับ
ก็ขอฝากภาคสองไว้ด้วยนะคะ ก็ตั้งใจกันทุกคนเลย แล้วก็มีภาพสวยๆ ให้ดูด้วยเยอะแยะมากมาย ภาพภาพคืออะไรนะ วิววิววิว
แล้วหนูสวยไหม
สวยสวยกว่าวิวด้วย
ไอ้ยะ ดูเราเอออ่ะอ่ะเขาเน้นย้ำสวยแน่นอน
ครับ
อ่าอ่านะครับ
น้องมีนอะไรครับ
น้องมีนฮะ
ค่ะก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ใช่ว่าต้องเป็นแบบเหมือนว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงเท่านั้นคือรับรองว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ แล้วก็แบบมันเป็นความรักที่ครบรสชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขเศร้าหัวเราะร้องไห้รับรองว่าทำให้คุณทุกคนประทับใจแน่นอนค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับ
ผู้ชายก็มาดูเบยได้
จากข้ามหมูไปแล้วค่ะ
เอาเอาเอาเป้ยโยนลงตึก
ฉันข้ามลงไปตายเลย
เอาโยนไปก่อน
เออตายเลยนะตรงนี้นะ
เหลือคนสวยๆไว้ก่อน
อาทินาครับ
อาทินาครับ
ค่ะก็สำหรับคนที่ไม่ได้ดูภาคแรกนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องแน่นอนค่ะ ภาคสองก็จะมีเล่าย้อนถึงแบบว่าภาคแรกนิดๆหน่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะก็รู้เรื่องแน่นอน
นะ ครับ
ค่ะก็อยากให้ไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะสำหรับใครที่เอ๊ะอยากดูจังเลยแต่ว่าไม่กล้าไปดูเดี๋ยวจะว่าฉันแบบเออหญิงรักหญิงหรือว่าไม่เอาว่าแบบอย่าอย่าคิดอย่างนั้นแล้วก็อยากขอโอกาสแล้วก็ให้เปิดใจให้กับภาพยนตร์ของเราด้วยนะคะ
มองกว้างๆความรักมีหลายรูปแบบนะครับไปปิดกั้นความคิด
มันเก๋กว่านั้นจริงๆ มันไม่ได้มีแค่นั้นที่คุณ
แล้วดูแล้วคุณจะได้อะไรนะฮะ
จริงๆ
ทุกเพศทุกวัยดูได้เลย
ดู
นะครับ
สุดสุดท้ายสุดยอดผู้กำกับที่เปลี่ยนวงการหนังไทย
ครับผม
พี่นายครับ
ครับครับผม
ฝากฝากภาพยนตร์ไทยไปด้วยค่ะ มัน Yes or No ภาคสองเนี่ยมันเป็นหนังไทยเล็ก ๆ เรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะฝากว่าเออยังไงช่วยกันมาดูหน่อยนะคะนะคะสนับสนุนหนังไทยนะคะ สิบหก สิงหานี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณเหล่านักแสดงนะฮะแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับผู้กำกับของเราในวันนี้นะครับที่มาพูดคุยกับเรานะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากแฟนคลับไปดูหนังกันเยอะๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนะฮะ Yes or No สองด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็มันห่วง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 ใกล้กันอย่างนี้แล้วใจมันเต้นรัวกลัวกลัว กลัวเธอจะหายกันเลยต้องห่ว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 งใกล้กันอย่างนี้แล้วใจมันเต้นรัวกลัวกลัวกลัวเธอจะ